สบายดีพี่น้องมื้อนี้พบพ่อ
สวัสดีเนาะ กำลังไปเอาเครื่องก่อน
มื้อนี้สิมาย่อเสาเรือนพ่อไว้
ตั้งพระเลยก็ได้มันจะเป็นอย่างตีนเตา
สบายดีแน่พ่อทอง
สบายดี
<laughs>
อ้วน
สบายดี
นี่นะตีผมอุปทาย
<laughs> บ่อยากมี
ถ้ากระตื่นเนี่ย
เฮ็ดหยัง
ห้อยสิเฮ็ดหยังก็สิย่อเฮือนตัวตัว
<laughs>
มือกล่องใหม่ โอ้ย มันกองไม้ไป มีกระเทินนะ
ถ้าเกิด ไว้
อันเสาเฮ็ด
นี่เนาะพี่เนาะ
อืม มันเบิ่งแล้วเขาแนว เออแต่ย่อยเขาละนี่คือ
ก็ไปโฮดเช้าแล้วอันน่ะมอม
เออคนก็ผูกไว้ข้างนอกเขาไม่ใช่ย่อ
สบายดีไหมไง
อืม
มัน
เออนะ
ไปเบิ่งไว้ ว่าตามบทมันแต่ว่าน้อยมันจะงาม เขานั้นยังยังอยู่ดีไม่แห้งอยู่บ่ พ่อว่า อืม เออเป็นแล้ว
เด้เบิ่ง
มีจักสาวเพียเนาะมานับเบิ่ง หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หกเจ็ด แปดเก้า
แม่ลูกเดี๋ยว
เนาะพี่น้องตอนนี้ก็ มีผู้มาหยุกกล้องให้สาวลาวเลยเนาะ ก็คือ สิมาเบิ่งแม่แร เราสิ อีหยังแม่แรเนี่ย ลาบเป็ดใส่มะกอก
คนลงคนลงโลดแหละ
เจ้าคือคนลงไปตะยานแท้มีแต่หน่วยมะกอกโอโลเอเละอยู่นี่
ขันโลดพี่น้องเอ้ยบ่มีใส่ถุงยาง
ขี่มือล้วนล้วน มันจังแซ่บแม่แลวะ
มัน ได้เนาะ คันแล้วได้เนาะ
ก็ยังทันละแล้ว ตอนนี้ทางนี้เฮาก็ เริ่ม
มีโพนี่
เฮาก็เริ่ม เฮ็ดกินถาเนาะทางนี้ พี่น้องเอ้ย
เฮาบ่ให้ยากเดี๋ยวเฮาก็ย่อเลย
เห็น แม่นแล้วว่าเดี๋ยวเฮาก็ย่อเลยเขาเจ้าแล้ว ว่าเฮาเฮ็ดกินสองคนเอื้อน้องเนาะอันนี้ก็มักผักเนาะพี่น้อง
แม่นมันอันนั้นแล้วบ่หมอเฮาน่ะคุณโทษพ่อใจบักผักแล้วจ้ะค่ะ
ต้มต้ม ต้มเป็ดเฮาก็เอาหมักผักนี่ อันนั้นเลยบ่
อือหือ
เอา ปวดอวกอวกอวกอยู่หั่นแหละเนี่ย
ใส่ตอนแกงตุ๊
ว้าดิ้ง
สุกระบอก
ใส่แนวแสบอีก
ยาเขียว
ยาเขียว ยาเขียวพี่น้อง มาเด้อทีมงานมักแตก
ต้มเป็ดได้มื้อนี้
ต้มเป็ด
เฮือนสะอองเด้อ
ต้มเป็ดคำคุณเฮือนเสาอองหาโตผู้ใดนี่
มาเด้อ
ถึงถึงลาบถึงต้มสิต้มคือสิแกง
แกง
แกง
ต้องสิแกงใส่มะขามเนาะ
เอาลงรถบ่มักผักค่ะ
เบิ่งดู
มันผดอวกอวกอวกอะไรนะ
เบิ่งว่าเป็ดสุกแล้วเอาลง ข้าวสิแกงเลย
ดูให้หน่อยสิ โอ้ยมืด เป็นจิมาหยกย่อเฮือน ไปปองอีกเนาะพี่น้อง ไปนำไปเบิ่งโอ้เมียน้องหวีก็นำพี่น้อง
เอาขึ้นลงบ่ได้ได้ตัวนี้บาทคนละบาท
เอาไปเท้าสนนะก่อน
ไหนตัวนี้บ่ เท้าสนนั่นน่ะอยู่นี่นี่ อยู่กลางอ่ะ
ก่อน
พี่พี่เอานี่ครับนี่อยู่บนบ่อยู่บนสุดบนบ่
ฮะ
คนค้างเมื่อน่ะ
เอากระดาษอย่างมาข้างหลังพี่กระดาษ แพนอย่างมาข้างหลังพี่
ทางไหน
ว่าอย่างข้างหลัง
ได้สร้างเลย
มันล็อกมันมีล็อกนี่
จากลงนอกแม่เขาบอกตั้ง
เสาเสานี่เสานี่ของแล้วเนี่ย
เขาได้เอ้าแล้วแต่
เพราะงั้นบากออกนอกมันเลือกสองขอบก่อน
เบิ้งเบิ้งจะดูว่านี่นะบอก
ดูดูคนบอกเขากันเขาเรียกบากคนเขากัน
มันเข่าอยู่แล้วเขาเวลาก่อนนะจะปวด
อันนี้ดูขึ้นนี่ดูขึ้นนี่มันสิบ่ออกมาเนาะพี่แล้ว
เออนอกกระทึก
บ่ถือบ่ถือแล้วดูมันผมมันก่อมาทางนี้ ปกติมันก็สิดูคะแนนนี่มันก็สิดูอยู่นี่เนาะอยู่นี่ก็อยู่ลุ่ม
เดี๋ยวตัวนี้เด้อขนาดนี้ แนวกลางบ่อน
ตัวนี้เป็น
มีดู
ครับ
ดูมันก็ดูคนละที่
ย่อย่อลง
ย่อแล้วขึ้นยากเลย
เหลือกปั้นลง
ปีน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 
ยังไง
ไปเจ้าหัวทางพี่เจ้าหัวกินมา
เรื่องไพ่บ่
กินมาพี่
โอ้
คนนี่เนาะ
เย้ตัวนี้เป็นเรื่อย
มาแห้ง
เรื่อยๆบักลง
ตัวนั้นเป็นเสากลางเลย
เสากลางบ่นี่ตัวนี้ได้อสนะกินรถเอาไหม ลง
ที่มันก็สามีเสากลางอยู่แล้ว
เอาเท้าตัวนี้ออกที่นี่คนที่พลิกตัวนี้
ของน้ำมันใส่
อันครับขั้นบ่ใส่เสาบ่ใส่ของน้ำก็เอาไว้สั้นเนาะ
ก่อก่อกัน
โอ้ย ไม่สั่ง
โอ้ยเสาแห่งเสาหางดิ เป็นลักหัวโลด
มันมีย่าง
เท้าซื่อ
เอามาปีนนี่
ปีนปีนปีน
ของน้ำบ่ใส่เสาก็เอาเฮ็ดสั้นนี่
นี่อีกคนนึง เออตัวนี้เรียกว่านี่
เจรนาว่าสั่ง
เออ บินมาตัวนี้ บินนี่ยังมือจัก
ตัวนี้
ตัวนี้สักเคาะ
เคาะสองตัว
ขอบสองตัว
มึงเด้อแม่งอดเด้อ
สู้เหลี่ยมนอกในเช้าตัวนี้อยู่
เบิ่งดู เบิ่งครับ
เดี๋ยวเขาจะปิ่น
บ่บ่บ่
เดี๋ยวเขาจะปิ่นข้างหน้า
กล้องน้อยคักเนาะกล้องน้อย
ปิ่นตัวนี้ออกนอก
แจ้งชัดเจนคักเลย
ปกติหน้าเสานี่สิอยู่นี่เลยฉันบอกตามหลักกันเนี่ยมันถือคักนะ เพราะบากมันอยู่นี่อยู่แล้วนี่เสานี่น่าสิอยู่นี่แต่ถือแต่สิได้เฮ็ด
ตัวนี้มันมันข้อท้องเนาะข้อท้องอยู่
ไม่มันจังยิงลงมามันจังสิก่อไปได้เสานี่ต้องเอาอยู่นี่ได้
อยู่นี่
เออแต่มันบากอันนี้พิษคือกัน แต่เฮาก็กลับไปได้คือกันกลับข้อสองลงล่างคือกัน
มันบ่พีดมันบากนะ
เทือกแล้วนี่นะตัวนั้นคือนี่ตัวนี้
เออคือ ตัวนี้อยู่เสานี่นี่ข่อยออกคักแล้วนี่แน่น
มันบ่ใช่
เพราะว่าเพราะว่าเฮาก็
ก็นี่เหลี่ยมนี่เนาะ
เหลี่ยมเนาะ เฮาก็เหลี่ยมในจังหันนั่นน่ะไป
อันนี้เขาก่อเหลี่ยมนอกอยู่แล้ว
เอาตัวไหนไป
ตัวนี้
ตัวนี้ก่อนนี่
นี่ใกล้นี่
เป็นใกล้
ไปกินก่อน
ตัวนี้
แล้วเอาไปใส่ตัวไก่คนก่อน
มันหาอีกสักก่อน
หาอีกสักก่อน
เอาตัวไกลขึ้นเอาก่อนหาเบิ่งตัวไกลก่อน
แล้วตัวไกล
เอาลงปีนไม้ปีนเบิ่งเอา
ที่ก็คักไล่ก็คักต่าง ใช่บ่ถึกบ่
ดึงถอยดึงถอยอีกดึงถอยมาอีกที่กี่ล้านหนึ่งผู้จักรถมัน
ข้างหลังข้างหลังนะ ดึงก่อนข้างหลังดึงไปก่อนเอาก่อนดู เอาพลิก
ลูกสิยังหมูให้มาดมมึงก็มาดม
นี่เลยมันคือเป็นเข้ามาในนี่ คือเป็นข้างใน
ตัวบ่อยากมาแล้วมุมนี่มาหลายก็ดอก
เป็นลังเป็นลังมุมบ่เขานี่อยู่สุดป่ะ
สุดตอน
สุดนี่
ไปไปมานี่
มันสิอวยมันสิได้ป่ะนี่ นี่มันต้องปีนนานี่จะเห็นคักนี่ปีนนาแนวนี้
ปีนไม้ใช่ไหม
ปีนมานี่เห็นคักสุดแล้ว
ไปได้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 
พอคิดว่าแม่นะ
บ่ไม่บ่เก่าแล้ว
มันเป็นสู้สู้เดียวกัน
มันสิเอาบ่ลงมาแนวนี้
เทิบลงมาออกมา
ถึงเลยนะ
ถึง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 
มันก็บ่ถือข้าง
เอาคือเขา
มันเป็นสองบาทเลยเด้ตัวนี้
บาทเป็นบาทเขาสอง
มันมันเลี่ยงทางไหนจะมีเลย
เอาเขาในพยานบ่
บ่มันเลี่ยงทางนี้มันสิปีนมันพี่ได้ลุงโกบ่าวกลมมันได้ปีนได้รอบหนึ่ง
ปีนบ่
อืม
ก็หนีบ่จ้ะ
เฮือนเฮือนมันสิกระเทิบลงมาในนี้
เออ
คำกระเทิบลงมาตัวนี้มันถึงนี้
ตัวนี้เป็นคือ
ตัวนี้น่ะถึงนี้
ถึงนี้กระเทิบลงมา
คือมันอยู่เทิงนี่
มันจะสิออกมานอกนี่
มันต้องออกมานอก
คันว่าเทิบลงมาในนี้มันถึงมุมนี้
เขานี่กำลัง
แล้วมันคือมันต้องมีเทิง
เสานั่นมันร่องมันคืออยู่ข้างนั้นร่องถึงร่องนอกได้ตัวหนึ่งนี่ มันถึงร่องนอกได้ตัวหนึ่งบัดนี้
ตัวนี้ตัวตัวนี้ตัวนี้มันถือเสา
ตั้งเสามาใส่
แรกมาให้เธอลงมาน่ะ
นะเนาะ บ่โจมก็โจมเลยตี
ได้ก็ดีเขาที่ล่ะ
อันย่าเอ้ยอันย่าเอ้ยกับป้าแห่งย่าแล้วเนาะ
โอ้ย
ไปไป
เจ้านี่กันอยู่แล้ว ต้องซื้อขมวกนี่ คนซื้อขมวก
ไปแล้วข้าวคุณแม่เจ้า โอ้ยไปท่าข้าวนะความมาผิดยังไง
ให้ดอกสร้างเอง
ตีเขาเข่าทางนี้นะนี่
ทางไหน
เข่าทางเรื่องนี่
หมุนมาหมุนมา
ได้
นี่
อวยไปอวยไป อวยเอออวยไปมา
ไล่ไล่เอิ้นมาเลยลูกไล่
ไล่ไล่ไล่
ไป ถอยหลัง
ตัวนี้จึงได้ตีขัง
ถอยหลัง
โง่หรือบ่ โง่หรือบ่
เออ มันถือบ่
ตัวนั้นมาเทียบกันอีกทีนะ
เราต้องหมุนได้หมุนให้มัน
หมุน
หมุนไปเออพลิกไปหา
พลิกกับพลิกอีไล่เอาไหมไล่ เอาไหม
ไล่
สุดยอครับ
ไล่ไล่ไล่
ถือถือว่าถือ
ถือบ่
ถือแล้วขึ้นเขา
บางเขากันแล้วบัดนี้ ขึ้น
ดูดูกับเขา
ขึ้นขึ้นขึ้น
พอแล้ว
เอาขึ้นเอาขึ้น เอาหนึ่งสองสาม
ผมตีนไว้ไม่ผมตีนไว้มันตกลงไม่หอ
โอ้คือมีแมววะ
ยิ่งมาเนี่ยไหลมันก็ไหลลงกันอ้าอย่าคุ้มลึกบ่ลึก เอาไม้โง่เอา
ถอดไม่ออก
อ๋อบัดนี้ ที่ใช่เลยว่าใช่
ห่วยใส่บ่อยู่เลย
ลงเป็นครึ่ง ลงเป็นลงเป็น
กำลังขึ้น
ไอ้เลยไม่ไม่ครึ่งพุทธลงไป
เอาใส่มาดู
เนี่ยเขาก็ซื้อเกียร
ทึกเลย
ได้น้
เอาใส่มาดู
น่ะน่ะก็ถือปรับอยู่เด้
นี่นะ ได้แล้วเลือ
ไอ้มอดได้แล้ว
ผมบ่ได้ย่อขึ้น
ได้แล้ว เออ
มาพี่บอกคิงเฮาน่ะสองคนหลดมา โอ้ผู้เดียวเราไปได้วะ
เรียกเอาสนับไป
ผู้เดียวไปได้วะผู้เดียวเหรอวะ
แต่มันสูงโพดก็ไม่ต้องใส่บามันสูงเลยหัวมันนะ เอาก็เล็กเอาลง
เราคนเสียตะหมวกเสียหัวล้มนั่นล่ะ
กินกัน
ได้ระบอกใช่
เมาเลย
กินน้ำมันแดงบ่
เสาที่สองแล้วเนาะพี่น้อง
มันก็ไว้อยู่บ่
มันบุเล่มันไหนบุเล่มัน
อีกบาทหนึง
เจ้าค่ะ
อีกบาทหนึงบ่อีกบาทหนึงบ่เร็ว
ขาขา
โย่ยบ้ามันเนาะ
เสาที่แรกเพิ่นเอาขึ้นแล้ววันนี้เสาที่สองเนาะพี่น้อง
ยกยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น
ว้าบ่สิมันยกขึ้นมาลุกไหน
ให้สารเฮานะเชือก
ยกขึ้นมาย่อขึ้น
ย่อบ่ขึ้นบ่เดียว
ได้เดียวนะ
ยกเลยยกบ่ได้ยกบ่ได้ยก
โอ้ยโอ้ย
เว้ยมันสองคนย่อ
อย่าเผานะย่อไปแล้ว
ผู้มันทิ้งเด้อผู้เดียวนะ
ไปไป
มันจมหาจม
เอาตาโชเบาบ่เบาเลยเว้ย
เขามันเปียก
ทางนี้ก็สี่คนคือบรินัก
ไปทางเลยเนาะ
บ่
สี่คนรักบ่
เขาไปหารถนะ
เขาไป
เขากลางหมดเลยเขาไปหาเลย
อ๋อ
ลงไปวิทย์
ไปไหนไปพวก
ตัวพอกันมาก่อนนั่น
เอาออกแล้วนะเดี๋ยวถอนออกนะ
อ้วนกันย่างเขามาพี่เลยแล้วจะยก
เว้กดมันเว้กดมันไป
เลยมาพี่
โอ้กดบ่เว้ไปไม่ได้
แม่นั่นแหละ
เจ้าเขาบ่ได้
มาโลดตัวนี้มันเข้าบ่ได้เนาะโดดบ่
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยหมดมัดแอวนี่อ่ะอะไรบ่ได้ย่อแล้วครับถ้าพี่ป้งเลยโอ้เก็บเบิดแอวเลย
มันก็ไข่อยู่หน่วยเป็น
ไปแต่ว่าเป็ด
เพิ่นนี่ขุดถนเสาแล้วเนาะพี่น้อง
มื้อละสิบกับเศร้าบ่ไข่
แน่นอนเนาะผู้พุทธนี่ไง
ทานเลย
แม่นแล้วเป็ดกินเนาะแล้วก็ไก่พันธุ์เนาะ
มันได้ดึงแทงกันลงกันก่อนหัว
มันหน่วยบ่ใหญ่เด้บ่ซ้ำบ่อยากซ้ำฮอดไข่ไก่
แล้วมีแต่แม่ว่าสิเอาเห็ดลังเดียวมาเลยเนาะ
ไข่ไก่ลาดเท่านั้น
ท่านท่านซื้อได้เงินไม่ลุงไป
เออยัง
ไข่ไก่ลาดสีขาวน่ะ
บ่ได้ก่อนกลางนี่
เออมันซับพุ่นเหรอซับมันตีดูนี่มันตีดู
เขาก็เขาเขาก็ใส่หูเล็กให้เลยเด้
ขอกนาทีมัน
เนาะ
ขอกกันร่างแถวกลาง
วะ
ดูคือกันบ่
พอไปตาสิได้ย่อขึ้นแท้
บ่จังนั้นก็มันได้แล้วบากมันได้แล้วลูก
มันจังบ่ได้อยากย่อ
บากมันถือกัน
บากได้เสากลางตัวนี้นะเสากลางตัวนี้
ปกติอยู่เท้าขอตัวนี้
ลงบ่
เอามาลงมาได้เอาลง
บากมันถือแล้วก็พ่อ
ลงอยู่เนาะ
มาแล้วนะ
ว่า
มา
ผมมันเลิกแต่เราก็สิว่าเอาลงยากนะ
ลงได้
คุ้มเพียงแอว
น้อยคนอยู่
แนว
เดี๋ยวก็ลงมาได้
ไอ้สิเอาแนวลง
เอาลงลุมเลยว่า
สร้างสามหมื่นยังบ่ลงของเฮายังบ่ผิดเท่านี้คือกัน
โอ้ยสั่งเด้อชาวบากมัน เอาเสานั่นโลดให้เขาเห็นหูให้แง่เล็กเอาเนาะ
แม่นอยู่ลูก
ตีเอาได้เลยนี่นะมันใกล้ๆนี่เต้างอมันไปกับลูกเลยเอางอมันไปกับลูกเลย
เออเอาหาผู้ใดก็ถอยออกมาลง
เอาขาไม่ออก
นี่นี่นิ้วมานี่รถเด็ก
ทางทางนี่
นี่ป่ะ
มันถึกแล้ว
ไปมาเลยนี่มันตกลงนี่
เอารถที่มันติดกับไปเกี่ยวกับเสาตัวนั้นที่ที่เอาขานี่
ตีก็ได้ตีก็ได้
หามไปยังเลย
ไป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 
โอ้โห
แล้วของน้ำเนี่ยบ่ย่อเลยบ่
มันลุกก็ได้เนี่ยเลย
เธอได้เอามาต้องย่อเลย
ย่อเลยย่อสองคนเดียวลุงท้องย่อเดียวได้โอ้ยสองน้ำนี่เนาะ
เด้อถอยหลังเด้อ
เด้อตกคุ้มเลย
ตกกระตกแล้ว
ผมเลยผมก่อนย่างขนาดย่างขนาดมา
ปวดปวดปวดแอวนี่ว่าย่อได้แห้งไปได้กัน
ไม่ไม่
จับไปที่กระบอกนี่เนาะจะก้มเลยเว้ย
เออย่อซี่ครึ่งเนี่ยก็ได้
ฮะหนึ่งสองสาม
อันนี้แหละเขาหังเขามีเขาซ่าเนี่ย
เนี่ยเขาเลยเลยที่กันงัดน้ำใหม่งัดงัดน้ำใหม่นะ
โอ้ยนะย่อได้ยังให้ทิมนั่น
เอาไม้มาโย่ทางหลังนี่
งัดแห้งพวกหันลุก
เนี่ยมันยังอยู่สูงเลยทางงานมันดันแล้ว
เดี๋ยวลูกไปบ่แล้วบ่แล้ว
ได้ว่า
เดี๋ยวหมุนเด้อหมุน
ของสั่งหมองาน
หมุนมาหมุนนี่หมุนอะไรหมุนมาพี่เลยนี่ฮะหมุนไปโห
ได้
เยอะนี่
เสากลาง
หมุนกลับหมุนกลับ
กลับกลับเที่ยง
หมุนมาอ่าใช่ใช่
ใช่ก็บ่อยากอยู่เด้อคันตีนแบบนี้เอามันเที่ยงในตีนี่ก็ได้
หาไม้ลงพัดก็ได้
ปะไม่มันบ่ซ้ำซ้ายดอก
คุ้มเลยเนาะพี่น้อง
นั่นนั่นตั้งไว้
นั่นนะบ่เสามันบินนะบ่ไอ้ตีนมันบินบ่
ปกติแต่ละมันมันค่อยจุ๊บ
มันบ่เคย มันบ่เคย
เอาไม้มาคัดไว้ก็ได้
จะบ่ล้มบ่
ไม่อันเท่ากัน
ก้าวบ่ล้มบ่
ไม่อันนั้นก็ได้เอานะนั่นนะไม่อันเท่าหามได้ได้
ฟ้าแล้วฟ้าน้ำเหนียวมาเลย
ถ้ามันนั่นกับตอกกับปูใช่เขาอันหัวอันผู้นี่ไว้
เพราะว่างานน้อยก็อยู่เด้อ เอานี่สอดลงมาไม่
มันยากปานนั้น บัดทอนสิกเนี่ยก็บ่แห้งอีกตะปูนะครับ
อืม
เอาแนวมันง่ายๆมันมีแนวจับมันอยู่
กึบกึบลงมาหลดกึบใหม่ลงมา
ก้อยปูนนอกปูนตอกแดก
เยอะแล้ว
เรียบร้อยเลย
แม่นแล้ว
ใช่มันใส่มันแน่แล้วมันไปหาตอกตะปูมันอย่างอื่น ตอกตะปูตอกตะปูแล้วบัดทอนอีกแล้วบัดสิสิกเสากัน
ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะพี่น้องย่อแล้วเรียบร้อย สองคำสองคูณเนาะ
บ่มีงัวมีควายเขามาซื้อดอก
แล้วก็สิหาข้าวหาน้ำสู่แขกกินบัดนี้เนาะ
เด้ตั้งนี่แหละก่อนมันเสาสูง
ขอให้เป็นนายพญาโลค่ากับสิ่งเย็นเนี่ยตกตกมันมาลำด้วย
สาธุ
มันแต่ เนื้อเป็นยังไงเรื่องขั้วเนาะ
นี่มาจาก
สาธุ
นี่ไปเสา
ว่าสูงแล้ว
หลายผู้ใต้
เหลี่ยมเตะก็เนาะเสา ถ้าเขาแต่พี่เหลี่ยมไม่งั้น
นี่ได้บ่วง ละบ่วง
นอนเขาป่ะ
เอาเลย
มาบ้านทานก็ได้ไปนอกเด้อ
เป็นแน่ไดแซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
เอาผ้าเขาใหญ่คือบ่เอามามองพี่บ่ใหญ่
นั่นนะกินอิ่มๆจนไปกินงานดองจนบ่ได้กินซีน กินเพชรอิ่ม
แต่ต้องกลางมาแล้วกัน
จะไปกินดอง
บ่บ่ได้กินดอก
ซีนนะเพิ่น
บ่ได้กินซีดดอกไปห้อง
แล้วให้คนมา
ๆต้มไก่ใส่สมุนไพรค่ะว่าใครอยากได้อะน่ะ ใครอยากได้หมกพริกดิบ
เอามาไหน
โอ้ยคือเอาหน่อยเท่หน่วยหนึ่ง
แล้ว
เนี่ยว่าเขาบ่กินเนาะ
ปุ่มนี้ใส่ของมาจากว่า
โอ้ยหน่วยงามงามเบากลมเว้ยกัดพวดบาทเดียวโลด
กัดแล้วเราจะทำหาคนปลูก
หน่วยละครับ
บิบิมแตก หน่วยลูกนี้จะบ่แตกนั่น
กินเพลงเรื่องกินเรื่องกินดีมันแตก
เออเอามาเสริม มาเสริมถ้วยหนึ่งลาบ
เริ่มเลยจะพอแล้ว
เว้ยอันอันสามถ้วยแล้วนะที่เพิ่นเอาออก
บ่
เอากินมามันอิ่มเด้อแล้วไปกินดองมันจะบ่ได้กินซีน
กินกินคือเก่าห่อใส่ถุงพีไอแอนเราอะเพราะว่าเมียเรายังไม่ได้กิน <laughs> แล้วหัว จากที่ว่า อืมหยกเฮือน แม่น้องวิแล้วก็มาหยกเสาเฮือนครัวแม่ปองเนาะก็คือ สาวลาวก็ คือได้ถ่ายให้มีผู้และแพนด้าเพราะว่าสาวลาวติดภารกิจเฮ็ดกินให้ พี่น้องที่ว่าเพิ่นมายกย่อเสาซอยเนาะพี่น้อง ขอโทษขออภัย และก็ขอขอบมกขอขอบใจผู้ติดตามรับชมและเม้นทุกคลิปทุกไลค์เนาะพี่น้องสาวลาวก็ขอขอบพระคุณหลายๆที่พี่น้องยังเบิ่งแยงฮักแพงสาวลาวคือเก่าเนาะคลิปนี้สาวลาวก็สิอำลาพาจากแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แหน่เด้อพี่น้องบ๊ายบายพบกันคลิปหน้าเนาะ